อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROX Next Generation นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม damage แบบก้าวกระโดดนะครับผมบอกเลยว่า damage เนี่ยเทียบเท่ากับปลดปลุกพลัง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน สอง ปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีนะครับไม่มีซ่อม สำหรับใครที่จะเติมเงินเกมนะครับ ROX Next Generation ยังไงผมฝากร้าน RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมที่สำคัญทางร้าน RICHMAN Shop ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับยังไงกดลิงก์หน้าใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเทคนิควันนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือหลายๆคนมักจะถามว่าพี่ คือการตีบวกเนี่ยการ refine การอัปเกรดเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนใช่ไหมผมก็ได้บอกเสมอว่าสิ่งที่เพิ่ม damage ให้คุณแบบชัวร์ๆเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจากการ์ดดังนั้นการ์ดวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือการ์ดมดดำนะครับซึ่งการ์ดมดดำเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตลาดกันเลยแล้วกันนะครับ โดยการ์ดนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของ Accessory นะครับ ก็คือใบนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมเล็งเห็นว่ามันติดตลาดและจริงๆเนี่ยราคามันจะต่ำลงกว่านี้อีกนะครับผมแต่ว่า ในส่วนของเซิร์ฟนี้เนี่ยอาจจะทรงตัวอยู่ที่ราคานี้ก่อนนะครับ ความสามารถของมันก็คือ Final P Pen บวก หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือหมายความว่าเจาะเกาะกายภาพนั่นแหละครับ ถามว่าเจาะเกาะกายภาพเนี่ยมันมีผลไหมกับสาย Critical นะครับ บางคนก็ตอบว่ามีบางคนก็ตอบว่าไม่มี ผมจะบอกให้อย่างนี้ว่า คำว่า P Pen เนี่ยมันจะ ไม่ขยาย damage ในส่วนของเวลาที่คุณตีติด Critical สมมติว่าคุณตีติด Critical ที่มันเป็นตัวหนังสือแบบสีเหลืองๆแล้วก็เป็นกรอบแบบสีน้ำตาลนั่นนะเรียกว่าติดคีถูกไหมครับ เวลาคุณติดคีเนี่ยคุณใส่การ์ดใบนี้มันจะไม่แรงขึ้นแต่ว่า damage ที่เป็นสีขาวอะนะครับ damage ที่เป็นสีขาวเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับผมและในคลิปนี้ผมจะมา test การ์ดใบนี้ให้ดูครับวิตาต้าการ์ด บอกเลยว่า damage มันเพิ่มมาระดับแบบว่าปลดปลุกพลังหนึ่งขั้นกันเลยทีเดียวและที่สำคัญเนี่ยแม่งถูกด้วยนะครับแต่เดี๋ยวมันจะลงถูกกว่านี้อีกนะถ้าเกิดว่าใครรอได้ก็รอแต่ว่า ใครไม่อยากรอแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าแสนแปดเนี่ย มันเป็นเงินน้อยนิดมากเพราะว่าคุณลองคิดดูแล้วกันเวลาวันๆหนึ่งอ่ะที่คุณตีบวกแหกกันขนาดไหนนะครับเราไปเริ่มกันเดินแล้วกันผมจะลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมจะตีมอนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ให้ดูทั้งสามขนาดเลยแล้วเดี๋ยวผมจะแคปภาพมาให้ดูนะครับว่าความแรงมันห่างกันขนาดไหน คลิปแรกนะครับก็คือตอนที่เรายังไม่ได้ใส่การ์ดนะครับผมว่าผมตีแรงแค่ไหนไปดูเลยครับ นี่ครับคือการ์ดวิตาต้านะยังไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ประดับข้างนี้เนี่ยนะครับผมปล่อยว่างไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ status ตอนหลังนะครับคุณลองดูเลยนะครับทุกๆ skill เลยให้ดูหลังจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังนะครับผมเห็นไหมถ้าใช้ Savage Slash จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น นะครับกับอีกสี่ร้อยกว่าๆนะครับ ถ้าเป็น Midas Touch เนี่ยจะยิงอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ เองบ้าง บ้าง ต้องดูหลังเอ่อหลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่างที่ผมบอกนะครับ แม้แต่ skill ฟาดรถเข็นนะครับผมก็อยู่ที่ สี่หมื่น เช่นกันนะครับ ตีไปเรื่อยครับ ตั้งเห็นไหมครับ สี่หมื่นสองพัน สองนะครับ สี่หมื่นสองพันสองร้อย นะครับอันนี้ก็คือตัวงูนะครับตัวไซส์เวนเดอร์ที่ผมตีให้ดู ต่อมาเดี๋ยวผมจะไปตีตัวอะไรเดีย เวลิตแล้วกัน นะครับผมจะไปตีเวลิตให้ดูนะครับบอกแล้วนะครับว่าอันนี้คือยังไม่ได้ใส่การนะ เวลิตอยู่ไหนวะกดก่อนโอเค เดี๋ยวผมมาตีเวลิตให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาตีมิโนทอร์ให้ดูด้วยนะครับผม เออตรงไหนดีวะตรงนี้แหละไหนก็ตรงนี้แหละ นะครับเราก็กดโจมตีไปครับตามปกติเลยนะครับเห็นไหมรถเข็นอ่ายิงอ่ายิงไมดัสสี่หมื่นสามพันนะครับสำหรับเวลิตนะ รถเข็นอ่าสี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสองพัน กว่าเกือบสาม รถเข็นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความหนักของรถเข็นด้วยนะครับผมอย่างอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่ของไว้เยอะเท่าไหร่แต่ก็รถเข็นดีสี่หมื่นสามพันอยู่นะ แรงเช่นกันครับ ไปละอ่าส่วน skill Savage Slash ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน กว่าๆนะครับ Final P Pen ของผมเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน P Pen ปกติก็อยู่ที่ สี่ร้อย กว่า เห็นไหมครับ ไมดัสซัดไป สี่ สี่หมื่นสี่ นะครับ อ่า สำหรับตัวงูนะ แยกนะครับว่าแต่ละตัวตีเข้าไม่เท่ากันนะครับ เห็นป่ะ ซาเวจขึ้นเป็น สี่หมื่นสองพัน ตัวนี้จริงๆ ซาเวจทีละ สี่หมื่น เองนะครับ damage โดดมา สองพัน นิดๆนะครับผม เออ damage โดดมา สองพัน นิดๆเลยนะ ขณะที่ damage สามหมื่น เนี่ยก็โดดขึ้นมา สองพัน เช่นกัน เห็นไหม ปกติเวลาผมฟาดตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ มันก็ขึ้นเป็น สามหมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตีหลังจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันจะเป็น สี่หมื่นสี่พัน เลยนะครับ เนี่ยซาเวจก็ขึ้นเป็น สี่หมื่นสองพัน นะครับผม ปกติซาเวจจะอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับผม เห็นป่ะครับ ไมดัสขึ้นไป สี่หมื่นสี่พัน นะครับผม โอเคนะครับ damage ก็ดีขึ้นมาประมาณ สองพัน โดยรวม นะครับ ขนาด damage อยู่ที่ สามหมื่น ก็ขึ้น สองพัน อยู่ดีนะครับ ดังนั้นบอกเลยว่าสำหรับสายที่ใช้ skill อะนะครับ ผมบอกเลยว่า พี เพน เนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะแรงนะ เออ แล้วคุณลองคิดดูแล้วกัน ผมซื้อมาแค่แสนแปดอะ ผมเพิ่ม damage มา สองพัน อะนะครับ แล้วมันจะขยายขึ้นอีกนะ มันจะขยายแรงขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เออ ดังนั้นก็ลองดูแล้วกัน กับการที่เรามานั่งตีบวกอาวุธแทบตายอ่ะ ตีไม่ติดลดลดเดี๋ยวลดเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวแดง เดี๋ยวลดเดี๋ยวขึ้น เฮียตีสิบยี่สิบทีไม่ติดนะครับ หมดเงินแม่งเป็นล้านล้านเพชรชมพูอ่ะนะครับ เพราะผมถึงบอกเสมอว่าเวลาที่เราแบบว่าได้การ์ดอ่ะ คือเกมเนี้ย คือการ์ดมันมันค่อนข้างจะดีมากจริงๆครับสำหรับการ์ดนะ ผมบอกได้เลยผมกล้าพูดเลยว่าคือถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดครบเนี่ยโคตรแรงนะครับผม อย่างตอนเนี้ยเดี๋ยวผมกำลังมาดุกอ่ะ ผมพยายามจะเอาให้ได้อยู่แม่งไม่ได้นะครับผม มาดุกนะครับ ก็คือแล้วก็มารินสเฟียเนี่ย ผมกำลังพยายามฟาร์มอยู่แม่งฟาร์มไม่ได้ครับ เออจนผมเนี่ย pre-order ไปด้วยแล้วนะครับ แต่แม่งไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็จะ pre แม่งตลอดอะนะครับจนกว่าแม่งก็ได้อะหรือไม่ก็ตีแม่งจนกว่าจะได้อะนะครับผม เห็นไหมครับแม้แต่หมาเนี่ยยังเพิ่มเลยนะครับ ยังเพิ่มขึ้นมา สองพัน เลยครับ เห็นป่ะไมดัสโดดขึ้นไป สี่หมื่นห้าพัน ปกติอะไมดัสจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน สำหรับตัวหมานะ เออจะขึ้นขึ้นไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แม้แต่ฝ้ารถเข็นก็เช่นกันนะครับผม เห็นไหมครับซาเวจขึ้นไป สี่หมื่นสี่พัน ครับ สี่สามเก้าร้อย ก็คือ สี่หมื่นสี่พัน นั่นแหละ สี่สามแปดร้อย สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมไบดัส สี่หมื่นห้าพัน นะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ damage ขึ้นโดยรวมอย่างที่ผมบอกว่า สองพัน ตลอดนะ เออบวก สองพัน ตลอดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับทีนี้ผมเปิด status ตัวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมในของ status point เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับอัพไปตันแล้วนะครับแปดสิบเพราะว่าเราต้องรอเปลี่ยนคลาสก่อนถึงจะอัพต่อได้นะครับแล้วผมที่เหลือก็ลง dex นะครับทีนี้ในส่วนของรายละเอียดนะครับ รายละเอียดตอนนี้นะครับตัวผมก็จะประมาณนี้ครับ P-Pen เนี่ยที่เป็นปกติเนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยสิบหกส่วน Final Head จะอยู่ที่สิบใช่ไหมครับ Head จะอยู่ที่เก้าร้อยสิบห้านะครับ แล้วก็เป็น Final P-Pen เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือ status ตัวผมนะครับและทีนี้นะครับที่ผมแคปให้ดูที่ผมบอกนะครับว่า มันต่างกันขนาดไหนนะครับเราลองดูนะเนี่ยเห็นไหมครับดูอันที่บนสุดเลยเห็นไหมครับตอนก่อนที่เราจะใส่นะครับเราตีงูนะครับ skill Midas Touch อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับผม ดังนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นสี่พัน เห็นไหมมันโดดขึ้นมา สองพัน นะครับผมจากปกติเวลิสเราตีอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน เห็นไหม มันขึ้นเป็น สี่หมื่นห้าพัน เห็นไหมครับ เออแล้วปกติวัวเนี่ยนะครับเราซัดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน เห็นไหมครับมันโดดขึ้นไปเป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่า อันนี้แหละนะครับเป็นวิธีเพิ่ม damage ที่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยการ์ดนะครับผมควรจะหาให้ได้นะครับผมควรพยายามจะหามาการ์ดมาใส่ให้ได้แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยการ์ดใบนี้มันว่างอยู่สำหรับสาย skill หรือสายที่เล่นเจาะเกาะเนี่ยผมบอกเลยว่าการ์ดมดดำเนี่ยนะครับมันเพิ่มความแรงให้คุณเยอะนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันส่วนตัวผมเนี่ยผมมาลอง test ให้ดูแล้วนะครับและอย่าลืมนะครับว่า damage ที่เป็น critical P Pen จะไม่ทำงานแต่ถ้า damage ที่เป็นสีขาวเนี่ยนะครับ P Pen หรือ Final Pen เนี่ยมันจะทำงานเต็มระบบนะครับผมดังนั้นก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมครับเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye จุบจุบนะจ๊ะ